ไหว
ไปขึ้น
ไม่
ไปขึ้น
ไม่
ทำไมอ่ะ ขึ้น <laughs> ว้าย
อยากเลย
ก็เปียกนะสิ ไปขึ้น
ไม่ ไม่
ทำไมไม่ขึ้น แล้วเดี๋ยวไม่สบาย ภูครับ ปาขึ้น เอา ปาขึ้น ภูครับ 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 <laughs> ภูครับ ไปขึ้น ไปกินนมไป ไหมกินไหม ไม่เอา เปียกหมดแล้วเนี่ย ไปขึ้น ภูครับ น้องภู ภูแบ มีภู ภูครับ ไปขึ้น เร็ว
ไม่
ทำไมอ่ะ พอได้แล้ว เดี๋ยวเป็นน้ำมูกไหล เดี๋ยวจะยาก ไม่สบาย สุดหล่อเร็วลูกปะ
ไม่ไม่
เอาเร็วไปเดี๋ยวแม่จะพาไปไหนดีเนาะ ไปไหม ไปไหมครับ ไปไหมไปดูนกแก้วไหม ไปไหมครับ ดูนกแก้วไหมครับ ภูครับ น้องภู ไม่สนใจเลย
อืม
<laughs>
อืม
โอ้ย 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 แปรงฟันให้ดูหน่อย โอ้ย ฟันผุหมดละ พอยัง บายบายแม่ก่อน บายบาย บายบาย ส่งจุ๊บ <laughs> เฮ้ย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  เฮ้ย